สวัสดีค่ะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ หรือช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ มายเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทนะคะ ก็กำลังมองหาเครื่องมือหรือกลยุทธ์นะคะ ที่จะมาช่วยให้ธุรกิจของท่านเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ในตลาดนะคะ แล้ววันนี้นะคะมายมีอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่น่าสนใจ ที่จะช่วยให้ธุรกิจของท่านนะคะ สามารถเติบโตต่อไปได้ในอนาคตค่ะ และเครื่องมือที่ว่านี้ก็คือ Customer Experience ของ SAP C/4HANA ค่ะ แล้ววันนี้นะคะมายจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับ Specialist ของ SAP C/4HANA ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยนะคะ ปุ้ยเป็น Project Manager และ Specialist SAP C/4HANA ของบริษัท ISS Consulting ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยจะมาแนะนำ SAP Cloud Product ที่มาที่จะมาตอบโจทย์ตัว Customer Experience ที่ดีให้กับลูกค้าค่ะสำหรับตัว SAP C/4HANA นั้น เรามีด้วยกันทั้งหมด ห้า Pillar ค่ะสำหรับ Pillar แรกนะคะ ก็คือตัว Marketing Cloud สำหรับ Marketing Cloud นะคะ จะช่วยจะช่วยให้ทำ Segment ลูกค้าได้ดีค่ะทำให้เราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้ดี เมื่อเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายลูกค้าได้ดีนะคะ เราสามารถส่งแคมเปญไปให้ลูกค้าเป้าหมายของเราได้อย่างถูกต้อง และสามารถปิดการขายได้ดีขึ้นค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็นตัว Commerce ค่ะสำหรับ Commerce เป็นแพลตฟอร์มนะคะที่จะทำให้เราสามารถขายสินค้าได้ทุกช่องทางการขายค่ะสำหรับตัวที่ สาม เป็นตัว Customer Data Cloud สำหรับ Customer Data Cloud นะคะจะมาช่วยในการ manage นะคะ consent นะคะ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเวลาเราเข้าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยจะมีการอนุญาตนะคะการเข้าถึง Data Privacy ของเรานะคะ เราต้องกด consent ค่ะ tool ตัวนี้ค่ะจะมาช่วยในการ consent ข้อมูลต่างๆของลูกค้า เมื่อเราได้ข้อมูลลูกค้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำ customer profile ค่ะสำหรับ customer profile เนี่ยทำให้เรารู้จักลูกค้ามากขึ้น พอเรารู้จักลูกค้ามากขึ้น รู้จัก behavior เขา รู้จัก journey ต่างๆทำให้เราสามารถเสนอขายสินค้าให้ลูกค้าได้ถูกที่ถูกเวลา และเราจะทำให้เราขายสินค้าได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ pillar ที่ สี่ นะคะ pillar ที่ สี่ ของ C/4HANA นะคะ ก็คือตัว Service Cloud ค่ะสำหรับ Service Cloud เนี่ยเป็น solution ที่จะมาตอบโจทย์บริษัทที่ทำเกี่ยวกับการบริการนะคะสำหรับ tool ตัวนี้นะคะจะสามารถทำให้ท่านเนี่ยสามารถให้บริการการขายได้ทุกช่องทางนะคะต่อมาต่อที่ pillar สุดท้ายนะคะสำหรับ pillar สุดท้ายเป็น Sales Cloud ค่ะ Sales Cloud เนี่ยเป็น digital tool นะคะที่จะทำให้ sales rep ของคุณและทีมงานขายของคุณสามารถปิดดีลได้เร็วขึ้นนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยจะมาลง detail ว่า Sales Cloud เนี่ยมาช่วยทีมงานขายของคุณให้มีศักยภาพในการขายเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะคะโอเคค่ะ เรามาพูดถึง Challenge ของการขายในปัจจุบันนะคะ อะอย่างที่ทราบกันนะคะลูกค้าเนี่ยเองเนี่ยมีความต้องการมีความคาดหวังว่าเวลา เขาจะซื้อของสักอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเซลล์มานำเสนอมาขาย เขาอยากให้เข้าใจว่าเขาต้องการสินค้าอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเซลล์เนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดี ลูกค้าก็จะสนใจซื้อสินค้าของเรา แล้วเราก็สามารถปิดยอดขายได้ง่ายขึ้นนะคะ จากโจทย์เหล่านี้นะคะทำให้ถ้าสมมติเกิดว่าเราเป็น sales rep สมมติเราเป็น sales rep ใหม่เข้ามาในบริษัทนี้ หรือแม้ว่าแม้กระทั่งเราเป็น sales rep เก่า เพียงแต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งต้องมาดูใน part ต่างๆนะคะ เรา เราจะทำยังไงถึงจะรู้จักลูกค้าเหล่านั้นนะคะสำหรับตัว Sales Cloud เองเนี่ยค่ะ เรามี tool ที่เรียกว่า Account สามร้อยหกสิบ นั่นหมายความว่าคุณสามารถรู้จักลูกค้าได้ทุกมุมมองนะฮะเวลาเราไปติดต่อลูกค้า เราอยากทราบว่าลูกค้าต้องการสินค้าอะไรของเรา ลูกค้านี้เคยติดต่อซื้อสินค้าอะไรของเราบ้างแล้วอ่ะฮะ เราต้องติดต่อคนไหนนะคะ สมมติเกิดลูกค้าบริษัทเจ้าหนึ่งเนี่ย เราอาจจะมีคนที่ต้องติดต่อมากกว่าหนึ่งคนถูกไหมคะ มีเจ้าหน้าที่จัดซื้อ มีเจ้าหน้าที่บัญชี ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นจะถูกเก็บไว้ใน Account สามร้อยหกสิบ พอเราเป็นเซลล์ใหม่ที่เข้ามาดู เราสามารถรู้เลยว่าสมมติเราต้องไปติดต่อบริษัทนี้ เราต้องติดต่อใคร เบอร์โทรคือเบอร์อะไร อีเมลอะไรนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถคลิกเข้าไปดูว่าสินค้าที่เขาเคยซื้อ หรือกิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำกับเขาเนี่ยที่บริษัทของเราอาจจะเป็น sales rep คนเก่าทำไว้กับเขาเป็นยังไง เมื่อเราเข้าใจเขาเราต่อกับเขาติด เราก็จะขายสินค้าของเราได้ นอกจาก Account สามร้อยหกสิบ มีข้อมูลที่เกี่ยวกับทางฝั่งของ Front End นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Contact ที่อยู่เบอร์โทร สินค้าที่ซื้อ เรายังสามารถดึงข้อมูลจาก Back End คือ อี อาร์ พี มาได้ สิ่งที่เราดึงจาก Back End อี อาร์ พี เนี่ย เราจะเห็น Sales Order เก่า เอ อาร์ นะคะ การจ่ายเงินนะคะ มี invoice การจ่ายเงินเป็นยังไง เราสามารถเห็นข้อมูลเหล่านั้นนะคะ ที่ Account สามร้อยหกสิบ ด้วยค่ะ ค่ะ พอเราไปขายสินค้า อพอเซลล์ไปขายสินค้าลูกค้า ถ้าสมมติเกิดลูกค้าสนใจสินค้าของเรา แล้วต้องการจะซื้อสินค้า เขาอาจจะถามคุณว่า อ้าว สต็อกคุณมีหรือเปล่า ค่ะ sales rep เราสามารถดูข้อมูลจาก อี อาร์ พี ดู Stock Overview ได้เลยว่าณขณะนี้สินค้าของคุณมีเท่าไหร่นะคะ เราสามารถบอกลูกค้าได้เลยว่าถ้าคุณซื้อของสินค้าของเราปุ๊บเนี่ย ตอนนี้มีของคุณเปิด sales order กับเราเลยไหมนะ ทำให้คุณสามารถปิดการขายได้แล้วนะคะนี่ค่ะคือประโยชน์ของการ ดึงข้อมูลจาก อี อาร์ พี ส่งขึ้นมาที่ฝั่งของตัว Sales Cloud นะคะค่ะสำหรับการดูแลลูกค้าใหม่ที่เข้ามานะคะตัว Sales Cloud เองนะคะ ก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Lead Management และ Opportunity Management ในการ Support การดูแลลูกค้าใหม่ เราจะได้ Lead นะคะมาจาก Marketing นะคะ พอเราได้ Lead มาจาก Marketing ทำยังไงเราถึงจะสามารถ tracking ได้ว่า Lead เหล่านั้นนะคะ เราจะปิดดีลให้เร็วที่สุดนะคะ ในกรณีที่มี lead เข้ามาจำนวนมากทำยังไงที่ทำให้ sales rep นะคะสามารถปิด lead ที่จะเป็นลูกค้าของเราจริงๆได้ ตัวฟีเจอร์ของตัว SAP Sales Cloud นะคะ ก็จะมีสกอร์ให้ค่ะ เรามี lead score คำนวณสกอร์ให้ว่า lead ตัวไหนเราควรจะโฟกัสแล้วปิดก่อนนะคะทำให้ตัว sales rep เองสามารถโฟกัสลูกค้าที่จะสามารถเป็น sale order ของเราได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเมื่อเรามี lead management และทำ transaction ลงไปใน lead management ทางทีมงานขายเอง รวมทั้งหัวหน้าสามารถ tracking การการปิดดีลของลูกน้องได้นะคะ ดูได้ทั้งทีมมี report support นะคะ เมื่อเมื่อสามารถมอนิเตอร์กันได้แบบ real time หาก sales rep ในทีมมี lead มากเกินไปนะคะ workload ไป หัวหน้าเนี่ยสามารถเกลี่ยให้ได้โดยดูจาก report ของเราได้เลยค่ะ หัวหน้าสามารถดูวิเคราะห์ pipeline ว่ามีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Report Win Loss นะคะทำให้สามารถวิเคราะห์ pipeline ต่างๆ และทำให้เพิ่ม strategy ในการปิดดีลให้กับลูกน้องได้แนะนำให้ได้นะคะ เรามาต่อด้วยการดูแลลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่นะคะ เรามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Visit Management นะคะ Visit Management ทำให้เราสามารถดูแลลูกค้าเก่าเดิมของเราเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งการทำ visit นะคะ เรามีแผนที่นะทำให้เวลาเราไปเยี่ยมลูกค้าเนี่ยเราวางแผนการเดินทางไปได้ด้วย เวลาเราทำ visit นะคะ เรามี task ให้เราวางแผนก่อนล่วงหน้าว่าในการเยี่ยมแต่ละครั้งเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างนะคะ มี task หลังจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่เข้าเยี่ยม คุณคุณ sales rep เนี่ยก็สามารถทำ task ต่างๆ ที่เราวางแผนไว้ นั่นหมายความว่าเซลล์เนี่ยจะทำ task อย่าง complete นะคะ เมื่อไปวันที่ไปเยี่ยมลูกค้าเปิดแผนที่มาดูว่าวันนี้เรามี visit กี่ที่นะคะ ดูแผนที่ หลังจากนั้นเมื่อถึงลูกค้าปุ๊บคุณกด check in เช็คอินระบบนะคะจะสแตมป์วันและเวลารวมทั้ง location ที่คุณไปพบลูกค้า หลังจากนั้นคุณก็ทำตาม task ที่เราวางแผนไว้แล้วนะคะทำให้สามารถทำงานได้ครบทุก task ที่เราวางแผนไว้แล้ว รวมทั้งใน visit เนี่ยค่ะเราสามารถใส่ survey เข้าไปได้ด้วยนะคะ survey ถามลูกค้าว่าลูกค้าพอใจสินค้าเราหรือเปล่า พอใจบริการหรือเปล่า แล้วเก็บข้อมูลเหล่านั้นไปวิเคราะห์เพื่ออ่าเพื่อสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้อีกนะคะ มีข้อมูลหลังจากที่เราทำทุก task เสร็จแล้วเรา check out พอเรากด check out ปุ๊บระบบจะสแตมป์เวลาและสถานที่ที่เรา check out คุณจะได้ระยะเวลาที่คุณเข้าเยี่ยมลูกค้าค่ะ เมื่อเราทำ visit เสร็จแล้วเราจะมีปุ่มที่เรียกว่า follow up เป็น task follow up ว่าการเยี่ยมครั้งนี้ลูกค้าอาจจะต้องการเซลล์ต้องการสั่งซื้อสินค้าเพิ่ม เราสามารถกด follow up แล้วเปิด sale order หรือลูกค้าต้องการไปเสนอราคาสินค้าตัวอื่น สนใจสินค้าตัวอื่น สามารถทำ sales quote ในระบบ Sales Cloud ได้เลย รวมทั้งการนัดครั้งถัดไป คุณก็สามารถนัดได้เลยทำให้การ manage การ visit มีประสิทธิภาพและครบถ้วนนะคะ อันนึงนะคะที่สำคัญเลย ถ้าสมมติเกิดว่าเราใช้ อี อาร์ พี อยู่หลังบ้านแล้วเนี่ย ระบบ Sales Cloud ของเราสามารถ integrate กับ อี อาร์ พี หลังบ้านนำข้อมูล อี อาร์ พี หลังบ้านส่งต่อมาที่หน้าบ้านทำให้เซลล์ของเราเนี่ยทราบข้อมูลสินค้ามากขึ้น เมื่อเซลล์เปิด sales quote นะคะ sales quote หรือใบเสนอราคาเนี่ยสามารถหยิบราคาจาก อี อาร์ พี ขึ้นมาบนระบบ Sales Cloud ได้เลยค่ะ รวมทั้งเมื่อเราสร้าง sales quote หรือใบเสนอราคา หรือ sales order เนี่ยระบบจะทำการ integrate ส่งไปสร้าง sales order หรือ quotation อัตโนมัติที่ระบบ อี อาร์ พี ได้เลยนะคะ นั้นทำให้ข้อมูลเชื่อมโยงเป็นข้อมูลเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นอีกฟีเจอร์หนึ่งของตัว Sales Cloud ก็คือปกตินะคะเวลาพนักงานขายหรือ sales rep ทำงานเนี่ยเขาจะทำงานใช้ mobile เนาะเคลื่อนเราจะออกไปพบลูกค้า ระบบเนี่ยค่ะทำงานบน mobile มือถือ หรือเราใช้แท็บเล็ตก็ได้ เราสามารถไปพบลูกค้าและทำ transaction ผ่านมือถือทั้งออนไลน์ก็คือมีอินเทอร์เน็ตและ offline mode ในในบางพื้นที่ที่เกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดออฟไลน์และยังทำงานได้ปกติค่ะค่ะ จะเห็นได้ว่าฟีเจอร์ของเราเนี่ยตอบสนองลูกค้าได้ให้ลูกค้าพึงพอใจกับสินค้าของเรา และทำให้ sales rep เองทำงานง่ายขึ้น เพิ่มศักยภาพการขายทำให้เราปิดดีลได้ดีขึ้น และเพิ่มรายได้ให้ตัว sales rep และบริษัทมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ใน อี พี หน้าพี่จะมาแชร์เกี่ยวกับ Marketing Cloud และ Service Cloud ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ไอ เอส เอส YouTube Channel แล้วพบกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ